มหาเฮงครับ เหมือนเดิมครับขยับเข้าหาครับ เตะเข้าไปฉาดใหญ่อุ้ยพอหลุดแล้วโดนเลยครับจังหวะนี้ครับ แข้งซ้ายครับซ้ายของรุ่งเรืองเล็กนะครับ เดินเข้ามานี่ชิงเตะก่อนเลยครับ
ชก
โอ้
ชกไปยิ้มไปนะครับทางด้านของมหาเฮงจะมั่นอกมั่นใจอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กนี่ไม่ยิ้มนะครับจะโต้คืนด้วยแข้งซ้ายนะครับโอ้โหเรียกว่าแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับโอ้โห ซ้ายเนียนตาเหลือเกินครับสามดอกติดต่อกันแล้วครับ
ยิ่งโดนยิ่งเดินครับทางด้านของมหาเฮงครับท้าทายด้วยครับโอ้โหเตะเข้าตลอดครับแข้งซ้ายของรุ่งเรืองเล็ก แต่ว่ามหาเฮงยังไม่สะทกสะท้านครับดูครับเตะได้เตะไปครับ ขอทีเดียวเนื้อเนื้อเน้นๆครับดูครับประชิดตัวจังหวะนี้ตั้งใจจะต่อยหมัดแล้วครับขอหมัดเดียวครับมหาเฮง เฮงสมชื่อไหมแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กโอ้โหซ้ายทางเดียวเลยครับซ้ายยาวๆครับ
เรียกว่าซ้ายนี่หวดไม่ยั้งเหมือนกันนะครับมหาเฮงนี่จะมั่นใจนะครับรับไปเยอะๆไม่ได้นะครับโอ้แข้งนะครับโดนเยอะๆนี่ยุบได้นะครับขยับเข้าไปครับมหาเฮงยังเหมือนเดิมนะครับ ดูแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กนี่ดูว่าตอนนี้นี่จะปักหลัก ไม่หนีนะครับไม่หนีมากนะครับแล้วก็ออกแข้งซ้ายนี่คอยโต้คืนก็อยู่ที่ว่ามหาเฮงแล้วครับ พยายามจะเบียดเข้าไปเจาะยาง
โอ้เห็นหลายจังหวะเลยนะครับซ้ายของรุ่งเรืองเล็กครับเตะไปที่แขนขวาของมหาเฮงนะครับเอาที่ขวาครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับเตะไปที่แขนครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยโดนฮุกซ้ายเหมือนกันครับ หน้าสะบัดแต่ว่ายังเก็บอาการได้ดีครับนี่ครับแกเก็บอาการด้วยการเตะซ้ายเบิ้ลสามแข้งครับลุงหนึ่งเล็กแต่ว่ามาให้มาแล้วครับค่อยๆมาครับ
โอ้โหโดนขาเข้าไปนี่ทำท่าจะสะดุ้งทุกทีนะครับแต่ว่าข้างที่โดนนั่นแหละครับจัดจ้านเหลือเกินซ้ายเอามาดูกันนะครับเบียดเข้าไปโอ้ต่อยหมัดเอาละครับมีหมัดมาเสริมด้วยนะครับดูนะครับว่าพลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับโอ้โหเรียกว่าตามตลอดนะครับทางด้านของ มหาเฮงทั้งเจาะยางทั้งขาทั้งหมัดนะครับเรียกว่าโต้ตลอด
ยังไว้ใจไม่ได้ครับอาวุธของมหาเฮงครับ ยังแรงอยู่ทุกอนูครับหมัดซ้ายครับ เนี่ยโฉบเข้าไปต่อยเลยครับ วงในแยกก่อนครับ เดินลุยต่อครับมหาเฮง จับได้โอ้โหดูครับโอ้โห จับหมุนแล้วก็เทเข้าเชือกไปเลยครับกำลังดีเหลือเกิน ซ้ายหลุดครับ แต่ยังไม่โดนโต้ตอบคืน
เรียกว่าเป็นจอมลงทุนอีกคนนะครับทางด้านของมหาเฮงขยับเข้าไปกว่าจะเข้าไปถึงนี่โดนซ้ายก่อนนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ก็ยกนี้จะทำได้ตามที่ทีมงานนี่ติวเข้มไว้หรือเปล่าครับ
ขยับเดินครับมหาเฮง โอ้โหซ้ายหน้าของรุ่งเรืองเล็กครับ แม่แกเตะได้สองเท้าแล้วครับภาษามวยเขาบอกเก่งสองตีนครับรุ่งเรืองเล็ก ขวามาครับมหาเฮงติดบัง พยายามจะขยับแล้วครับหาจังหวะออกแข้งขวาอ้าวเข้าครับดอกนี้รุ่งเรืองเล็กยังไงครับพอดูแล้วมีอารมณ์หรือเปล่าอ้าว นี่แหละครับถ้าหลุดจากเกมถ้าสมาธิแตกมีโอกาสพลาดพลั้งเสียที่คู่ต่อสู้ได้เหมือนกันนี่ครับมหาเฮงเริ่มทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับยกนี้ยกที่สี่ครับ
ออกมานี่มีหมัดสลับด้วยนะครับเตะขวาต่อยขวาเอามาดูนะครับรุ่งเรืองเล็กต้องเดินหรือเปล่าเอาออกมาถอยตั้งรับอีกแล้วนะครับปล่อยให้มหาเฮงนี่เดินขยับหลอกล่อนะครับดูครับซ้ายซ้ายจะทำงานหรือเปล่าครับยกนี้ซ้ายโอ้พอซ้ายนี่โดนบวกเลยมีหมัดนี่คอยบวกอยู่ตลอดนะครับทางด้านของมหาเฮงเรียกว่าไม่ยอมเสียเปรียบมาดูกันที่วงในเอา
ขยับเข้าหาครับมหาเฮง ออกไม่ออกครับแข้งขวาครับ ขวาเตะเจาะไว้ที่พับในครับ
โอ้โหเกมการชกตอนนี้ก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีแล้วครับมาดูนะครับว่าใครหยุดนี่โอ้โหแต่ว่าซ้ายดอกนี้นี่เนื้อเนื้อไม่ปนน้ำเลยนะครับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กหวดเข้าไปนี่ล้มทั้งยืนครับ
โอ้โห ก็เรียกว่าเกาเหลาเนื้อไม่ใส่น้ำครับเนื้ออย่างเดียวครับเมื่อสักครู่นี้ ต้องชื่นชมครับความพยายามแล้วก็หัวจิตหัวใจของมหาเฮงครับ โดนเยอะนะครับวันนี้แต่ว่าดูครับโอ้จังหวะนี้ครับ แม่โดนเตะกระจับก็กรรมการเบรกเกม ตามกติกาตามพรบมวยนี่ไม่ผิดนะครับแต่ว่านักมวยไม่นิยมทำกันแหละครับเพราะว่ามันเป็นจุดอันตรายครับ เหลือบมองทีมงานแล้วครับมหาเฮงโดนเข้าไปที่กล่องดวงใจ
เอาละครับเบียดเข้าไปต่อยหมัดชักโมโหแล้วครับตอนนี้มหาเฮงเดินเร็วขึ้นนะครับดูนะครับโดนก่อนนะครับเข้าไปนี่จะโดนแข้งก่อนพยายามที่จะต่อยหมัดเตะเจาะยางนี่ลูกเจาะยางนี่หายไปแล้วนะครับลืมไปแล้วนะครับทางด้านของมหาเฮง โอ้โหโดนซ้ายเข้าไปดูนะครับแต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นพยายามจะขอหมัดเดียวนะครับ
ก็ยังคงเดินหาจังหวะหาโอกาสให้กับตัวเองครับทางด้านของมหาเฮง ขณะที่รุ่งเรืองเล็กครับ ก็ประคองเกมแหละครับพยายามไม่ให้โดนนะครับ ขณะเดียวกันก็พยายามจะออกอาวุธสกัดการเดินเข้าถึงตัวของมหาเฮงครับ แต่ว่ายังหยุดไม่ได้ครับมหาเฮงยังคงเดินครับ เตะได้เตะไปครับจะซ้ายจะขวาไม่สนไม่กลัวครับ
เรียกว่าถ้าหยุดนิดเดียวนี่ยุ่งเลยนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อ
ต้องทิ้งไพ่ใบสุดท้ายแล้วครับเกมของมหาเฮงเดินขยับครับก็เดินมาห้ายกอะครับ
เรียกว่าต้นๆนี่เตะเจาะยางอันตรายเหลือเกินนะครับแต่ว่ายกที่สามที่สี่นี่ลูกเจาะยางนี่หายไปจะมาเน้นหมัดเป็นพิเศษนะครับทำให้ทางด้านของรุ่งเรืองเล็กนี่อยู่ได้แล้วก็อาศัยจังหวะนะครับคอยออกแข้งสกัดแล้วก็ออกนี่แม่นด้วยนะครับ
มาดูกันครับมหาเฮงมหาเฮงยังไม่ยอมครับ ตราบใดที่ยังไม่ยอมก็ยังมีโอกาสแล้วครับที่จะได้รับการชูมือครับเพราะว่าเสียงระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังครับ
ดูว่ารุ่งเรืองเล็กนี่ออกมาคุมเกมแล้วนะครับยกนี้ อ่ะวนไปรอบๆเวทีนะครับไม่ประมาทมีลูกถีบนี่ทำลายจังหวะเอาไว้นะครับมหาเฮงไม่สนแทบจะวิ่งเข้าใส่เลยครับตอนนี้โอ้โหเน้นหมัดเป็นพิเศษเอาได้ไม่ได้โอ้ต่อยลำตัวต่อยหน้าเอาแล้วครับเริ่มจะได้ลุ้นได้เชียร์เหมือนกันนะครับตอนนี้เริ่มจะคึกขึ้นมาอีกแล้วครับ
แม่แกเดินตัดเวทีถือว่าสวยงามครับทางด้านของมหาเฮงครับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กนี่แกพยายามตีกันเชียงวนแต่ว่ามหาเฮงครับแกเดินตัดเวทีได้ดีครับดูครับถึงตัวเร็วมากครับ
ยังไม่ยอมเลยครับ มหาเฮงครับหมัดซ้ายครับ
เวลาต่อยนี่ทิ้งทั้งตัวเลยนะครับขอหมัดเดียวนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับมาดูวงในนี่ต้องปล้ำไว้ก่อนนะครับคุมเกมไว้ก่อนทางด้านของรุ่งเรืองเล็ก มาดูนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับให้กับทางด้านของมหาเฮงได้ลุ้นได้เชียร์นะครับจะทำได้หรือเปล่านะครับโอ้โหเอาละครับแต่ว่าดูว่าสงครามนี่ทำท่าจะสงบแล้วนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้ก็คงจะรอ เสียงระฆังหมดยกสุดท้ายดังขึ้นเท่านั้นแหละครับมาแล้วครับจะมาฮึดในช่วงปลายยกอีกนะครับ โอ้โหเอาดูแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กไม่ประมาทนะครับเรียกว่าคุมเกมไว้นะครับเอาโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนพยายามจะฮึดอีกแล้วนะครับก๊อกสุดท้ายฮึดสุดท้ายนะครับ เฮือกสุดท้ายนะครับตอนนี้ โอ้โห
จะขออีกหน่อยครับต่อยไปยิ้มไปครับ มหาเฮง ส่วนพรุ่งนี้เจอกันสองช่องเหมือนเดิมนะครับยังเป็นระบบปิดเหมือนเดิมครับ สิบแปดนาฬิกาก็ทาง ทู โฟร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ ขอโทษขออภัยกันแล้วครับ น้ำใจของลูกผู้ชายครับ อ่ะตามภาพตามสายตาครับคงจะไม่มีปัญหาใดๆด้วยประการทั้งปวงนะครับ ไปที่มุมแดงครับ รุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตานะครับเอาชนะคะแนนไปได้ พี่อาลีบาบาครับผมเอกชุมพรแล้วก็